หยิบไหม ไปไหนครับ ไปเรื่อยๆครับที่ไม่มีที่สิ้นสุด
ถ่ายยังไหนเฮ้ย กับจุ๋มงานน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้โห
ตามหินเฮ้ย ลืมทาครีมอ่ะจำไปละ
สวัสดีครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ น้ำตกตาดวิมาน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงข้างใน เราไปดูกัน ตอนนี้ผมมากับเพื่อนนะครับ อันนี้เพื่อนสองคนนั้นอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเดินลังท้ายอยู่ เดี๋ยวไปดูกัน สถานีต่อไป ดูข้างหลังนะครับที่เราต้องปีนขึ้นไปเลยดูดิ สูงมาก ตอนนี้ทางยากมาก คือแบบมันไม่มีทางเลย คือแบบว่าเราไม่รู้ทางเลยนะตอนนี้ แบบก็ปีนขึ้นไปตาม หินนะครับ ตอนนี้ก็คือนี่ก็คือบันไดที่เราจะขึ้นต่อไปนะครับ เย้ถึงแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
มันน่ามีอีกนะ ถึงแล้วทุกคน แต่เราคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปได้อีกนะครับ เรา จะลองหาทางขึ้นดูนะครับว่ามันจะไปได้อีกไหม นี่ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ สวยจริงครับตรงนี้ ดูทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาได้ครับ ทุลักทุเลมาก เราพาไปดูชั้นหินนะครับ ตรงนี้มันลื่นจริงนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาถึงไม่รู้ชั้นที่เท่าไหร่แล้วแต่แบบมันสูงมากๆแล้วก็ทางเมื่อกี้ครับดู ทางเมื่อกี้แบบแค่คนเดินเบียดหน้าผาอย่างเงี้ยดูดิ ดูครับ สัมภาษณ์คุณตู่ครับ หัวหน้าทีมงานในครั้งนี้คุณรู้สึกยังไงครับตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ลูกน้องนะครับเป็นไงครับคุณ
ไม่ต่างกันเลยพี่ จะตายแล้ว
คือทางเมื่อกี้มันแบบมันโหดจริงไปครับเดี๋ยวเราไปต่อ ดูครับทุกคนกำลัง ปีนบันไดอยู่ครับ ดูเหมือนว่าเราจะเห็นเส้นทางที่น่าจะสุดแล้วนะครับ
ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหครับ
ที่ไม่น่ากลัวจัด
โหสวยจริง ดูดู สวยมาก ตอนนี้ขาผมก็ล้างหมดแล้วนะครับ น้ำเย็นมากครับทุกคน
โอ้
นี่นะ
เย็น
สวย ก็หลังจากตอนนี้นะครับเราก็เล่นน้ำกันจนอิ่มนะครับ ตอนนี้น้ำเราหมดด้วยครับ อ๋อน้ำยังเหลืออยู่ เดี๋ยวถ้าน้ำหมดก็คือเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขากิน น้ำตกกันนะครับ คุณรู้สึกยังไงครับกับการขึ้นมาในครั้งนี้
หิวน้ำครับ
นั่นนะครับน้ำ <laughs> คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณครับ
เหนื่อยพี่
อันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลงข้างล่างเลยดีกว่าครับ นี่เสื้อผมก็ตากไว้ที่พื้นนะครับ ตอนนี้เน่ามาก ยังเปียกเลยนะตอนนี้
ตายไม่ต้อง
แต่ว่าก็พอจะแห้งแล้วแหละโอเค เดี๋ยวเราเดินลงอะไรดีกว่า เดี๋ยวเราไปแวะที่อื่นกันต่อตอนนี้ เย่มาแล้ว โอเคครับ แล้ววันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ สวัสดี